ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอตัวเล็กของพ่อ ตื่นแล้วเหรอ อืม ตื่นแล้วเหรอ ฮะ ตื่นแล้วเหรอตัวตัวเล็ก หืม เนี่ย อะไรเอาอะไร อะไรลูก ฮะ ตัวเล็ก ตัวเล็กของพ่อเอาอะไร ฮะ ตัวเล็กอะไร ตัวเล็กของพ่อเอาอะไร จะเอาอะไร นมนมอยู่นี่ไงกินนมเหรอ ฮะปื้อผ่า ผ่าคนหนูทั้งผ่าเลย นอนเล่นเหรอ หืม นอนเล่นเหรอหนู เนเน่ เนเน่ครับ ทำอะไร เพิ่งตื่นพี่น้อง กินดีๆดิลูกกินดีๆนอนกิน จับเอาแล้วก็นอน ใส่ปากแล้วนอนเมะเมะเมะเออ ถึงจะได้กิน ห่มผ้าไหมหนาวไหม หนาวไหม ตอนเช้ามันหนาว นอน นอนเล่นก่อนเหรอ เดี๋ยวค่อยลุกนะ นอนเล่นนอนเล่น นอนกินนมก่อนนอนกินนมก่อน เล่นไม่ได้ปะเนี่ย เล่นไม่ได้ปะเนี่ยพี่น้อง ว่าน่ะ เอาแล้ว เอาแล้ววันนี้ หัวโขกเด้อหัวโขกเด้อ นอนควงมาฉันนี่ หมุนรอบสามร้อยหกสิบองศา นอนควง ตัวนอนควง ตัวนอนควง จะไปเล่นลูก มีหัวเก๋เก๋ อ่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดห้องแป๊บนึงเนาะพี่น้อง อืมเดี๋ยวปล่อยเพิ่นเล่นก่อน จักหน่อยแม่เพิ่นจังสิบดข้าวให้กิน ครับผมไปก่อนขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องน้องเนเน่ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นำแน่เด้อ ให้นำแน่เด้อให้เนเน่นำแน่เด้อจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยลูกบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเนเน่ไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นสิมา อ่า ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าจ้ะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นเนเน่ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อจ้าบาย